สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราในรายการ The Kop Mania ผมตั๊กกี้เทพพยากรณ์ครับ
เดี๋ยวครับมา ตั้งลิเวอร์แมนครับ
ครับ วันนี้เราจะมา preview เกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธ
ครับ อ่าบอลมัดอ่า
ครับ
วันนี้วันนี้ดีกว่าวันนี้เราปกติเราอัดคลิปเรานั่งแต่วันนี้เราไม่นั่งนะคุณตั๊ก
หลังจาก เราจะให้กำลังใจทีมพี่ตั้ง
ให้กำลังใจทีมตามเสื้อนี้ครับนะ
Never Give Up ตอนนี้แฟนๆหงส์แดงรู้สึกหดหู่เศร้าผิดหวัง
Never give up เป็นไงฮะ โอ้ โดนโดนจดหมาย Death Note เข้าไป
อ่าเข้าไปหลังจากนั้นเริ่มป่วนสี่เกมหลังลิเวอร์พูลเป็นไงพี่ตั้งแพ้เกมเยือนไปถึงสามเกมโอ้โหแล้วยิงประตูไม่ได้เลยนะ
สี่เกม สี่เกมหลัง ถูกต้อง ที่สำคัญเสียประตูเก้าลูก
โอ้โหไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
เรียกว่าทำสถิติดีๆมาก็ทำสถิติด้านลบเหมือนกันนะครับ
โอ้โห คือเรียกง่ายๆนี่เอาเป็นว่าลงข่าวเลย
ใช่
ว่า Liverpool สะดุดหรือเปล่าอ่าโอเค
ใช่ แม้แต่คาราบาวครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ยังไม่ดังเท่าลิเวอร์พูลแพ้
อ่า แพ้ วัดฟอร์ดใช่ไหมแพ้วัดฟอร์ด
แพ้วัตฟอร์ดสามศูนย์
โอ้โหเหลือเชื่อเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะก็บอกว่า
ใช่ครับ
Liverpool นี่เป็นทีมที่นะกองแช่งเยอะหน่อยอ่านะครับ
ใช่ เราเลยต้องให้กำลังใจทีมหนักหน่อย
เอาให้เราเตรียมนิดนึง
แฟนๆหงบอกว่าตอนเนี้ยยิ่งมีข่าวโควิดสิบเก้า
อ่า ครับ
กำลังระบาดหนักในอังกฤษแล้วพี่ตั้งแฟนๆบอกว่ารีบๆชนะรวดสี่เกมเป็นแชมป์เถอะ
อ่า เห็นแค่บอกว่ามีคนติดหนึ่งคนในเมือง Liverpool ด้วย
ใช่อันตรายแล้วแฟนแฟนผีรู้สึกกระดีกระดาเป็นพิเศษเลยช่วงนี้พี่ตั้ง
อ่า อันตรายแล้ว อ่า เอาให้เข้าไป
บอกว่าเออเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันจะลามปิดยกเลิกเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไง อ่า อ่า ไม่รู้ละกูยกเลิกกูกูแชมป์อ่ะ
ก็ว่ากันไป <laughs>
สั้นๆกูไม่สน
เขายอมหรือเปล่าเพราะเขายังไม่ได้ที่สี่นะ
อ่า อ่า เอ้ยมึงก็มึงก็ไม่ได้มึงไม่มีทางได้อยู่แล้วไอ้ยอย่าพูดกันเลยอ่ะโอเคเอาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับ
ครับ เราไปว่ากันที่ตัวผู้เล่นก่อน
อ่า อ่าตัวผู้เล่นก่อนเพราะว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นเราน่ะโดยเฉพาะกัปตันเฮนโดเป็นไงคุณตั๊กกลับมาได้
ตัวผู้เล่น ก็ยังกลับมาไม่ได้พี่ตั้งอาจจะกลับมาเป็นสำรอง
โอ้โห อ่า
ถ้ามันถ้าเขาฟิตทันนะก็จะได้ลงตัวจริงหน้าแต่ก็ยากอยู่
อืม อ่า ยากอยู่
ก็อาจจะมีชื่อแค่เป็นสำรองนะเจอแอตเลติโกมาดริด
ครับ อ่า
ส่วนชากิรี่ก็เจ็บน่องเหมือนเดิม
ชาคิลี่ก็ยังไม่หายสักทีเรือหลัง
ใช่ใครก็คงไม่ได้ลงทั้งฤดูกาลมั้งครับ
อ่าก็คงปิดเทอมไปอยู่แล้วนะอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้ได้ข่าวมาแค่เกอ่าเกต้า
ครับ เกต้ามีปัญหา
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเนี่ยเข้าห้ามาแล้วเอาเหรอเอามีมาเพิ่ม
มีปัญหามีปัญหาเพิ่มอีก ก็ยังสงสัยก็คืออาจจะต้องทดสอบความฟิตพี่ตั้ง
โอเคก็ถ้าอย่างนั้นตัวเล่นก็ไม่น่าจะหนีจากของเดิมละอ่าก็น่าจะเป็นชุดเดิมสิบเอ็ดคน
ใช่ใช่ ชุดเดิมก็เป็นอาริซง
ใครบ้าง อาริซง
โรเบอร์สัน
โรเบอร์สัน
เทนอาโน
เทนาโน
โกเมสคู่ฟันได
ว้า
ล็อบเลนต้องพักก่อนนะแต่ว่าไม่ใช่ความผิดเขานะล่าสุดไม่มีล็อบเลนก็ยังแพ้นะ
อ่า หายไปเลย
แล้วก็ Fabinho อยากให้แฟนๆบอกว่าช่วยเรียกฟอร์มกลับมาหน่อยนะฟอร์มเก่า
อ่า เพราะว่าขาดเขาไปตอนนั้นเราก็นึกว่าเดือดร้อนแต่เฮนโดนี่
ๆอ่าที่ไหนได้
cover หมดแต่พอขาดเฮนโดมึง
ใช่
cover กูไม่ได้เลยนะครับอ่ะ
ใช่ แล้วก็ทางซ้ายเป็นไวนาดุม
อ่า
ครับแล้วก็ทางขวาน่าจะเป็น Oxled ตามเดิมถึงแม้นัดที่แล้วก็ยังเล่นไม่ค่อยดี
อาเซใช่ไหมเลย อ่า ครับ
สามประสานแดนหน้านี่น่าจะกลับมาใช่ครับ Mane Firmino แล้วก็
อืมน่าจะชุดใหญ่ อ่า
Salah
อ่านัดที่แล้วนี่ยิงกันไม่เข้ากรอบกันเลยทีเดียวอ่า
นะครับ ยิงไม่ได้เลยสถิติสามกองหน้าเราห่วยทั้งสามคนเลยครับ
เรียกว่าหนัก
ใช่
อ่าอ่ะ สถิติที่เราเจอบอร์นมัธเป็นไงคุณตั๊ก
โอ้ยค่อนข้างดีเลยพี่ตั้ง
เป็นไงครับมาเหมือนวัดฝอยแล้ว
มาเหมือนวัตฟอร์ดเลย แฟนๆฟังสถิติแล้วก็ต้องแบบโอ้โหใจชื้นเลยเจอกันมา
โอ้โหเรียกว่ากินกิน
เจอกันมาเก้าครั้งครับเก้าครั้ง
เป็นไงฮะ อืม
ก็ Liverpool ชนะไปได้ถึงแปดเกมเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
พี่ตั้ง
โอ้โหเก้าครั้งชนะแปดได้ครั้งหนึ่ง
ใช่บอร์นมัธชนะครั้งเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลย
บอร์นมัธชนะได้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งเสมอกัน
อ่า โอ้โห
โดยที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้ในยุคของ
เออ
Jurgen KLOPP ตอนที่ซื้อซาดิโอ
อ่า
Mane มาฤดูกาล สองพันสิบหกสิบเจ็ด
อืม อ่า
ถ้าแฟนๆจำได้เกมนั้นเรานำ สามหนึ่ง
แล้วแพ้
สิบห้า นาทีสุดท้ายโดนรัวสามลูก
อ๋อใช่ใช่ใช่สี่สามแพ้เลย
สี่สามเป็นเป็นจุดกำเนิดฟอร์มของคาริอูดปีนั้นนะครับหลังจากนั้นมาคาริอูดนี่แบบแฟนๆจดจำตราตรึงใช่ครับ
ใช่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยจนถึงนัดชิง
และฤดูกาลนั้น Liverpool เอาชนะบอร์นมัธไม่ได้พี่ตั้ง
อืม อ่า
อีกเกมที่เจอกันก็เสมอ สองสอง
โอ้โห
ฤดูกาลนั้นก็คือนี่แหละแพ้กับเสมอ
แพ้เสมออ่า
หลังจากนั้นคล็อปเลยซื้อโมฮัมเหม็ด
เป็นไงฮะ
Salah มา
ห้าเกมหลังสุด
ห้าเกมหลังสุดยิงได้สิบเจ็ดลูก
โอ้โห
ไม่เสียประตูเลย
Liverpool อัดทีมนี้ไปสิบเจ็ดลูกเลยนะฮะ
ใช่ ชนะรวดห้าเกมยิงไปสิบเจ็ดเสียศูนย์
อ่า อ่าโม Salah
โดยโมฮัมเหม็ด Salah ยิงได้ทุกเกมที่เจอกัน
อ่า
สุดยอดครับและเกมนี้แฟนๆลุ้นนะครับถ้าโมฮัมเหม็ด
ความ อ่า
Salah ยิงได้จะเป็นนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีก
ที่
ที่ยิงประตูคู่แข่งทีมเดิมที่เขาเจอกันได้ครบทุกนัดที่เจอกันโอ้โห
อ่า โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ครับ
โอ้โหแต่ว่าสถิติก็สถิตินะครับนัดที่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ขี่กันสุด
ใช่ <laughs> แล้วก็มีอีกสถิติหนึ่งพี่ตั้ง
ๆเป็นไงครับ Liverpool
ถ้า Liverpool ชนะเกมนี้
ในบ้าน
จะชนะในบ้านยี่สิบสองเกมติดเป็นทีมแรก
ในอังกฤษเลยเหรอฮะ
ในอังกฤษ
โอ้โห
เพราะเราทำมายี่สิบเอ็ดเกมติดแล้ว
ไม่ธรรม อ่าก็เรียกว่าเท่ากับสถิติในอดีตนี่เห็นเขาบอกว่าเท่ากับสถิติตอนที่อ่ายุคเอียนลัชยุคเคนนี่เดอะคริสอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้น
ครับ ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้จะสร้างสถิติขึ้นมาใหม่
อ่ะเราก็มาลุ้นกัน
ก็รู้กันแต่แฟนๆผมว่านักเตะคงไม่สนใจสถิติ
นะครับ เออไม่สนใจละ
มีแต่นักข่าวจะชอบไปเสี่ยมนะ
<laughs> ใช่ใช่
เฮ้ยคุณสถิตินี่เลยดีไปกดดันนักเตะไง
แต่จริงๆผมเห็นว่าผมว่านักเตะเองก็กดดันนะโดยเฉพาะนัดที่แล้วเนี่ยมันเล่นไม่ออกเลยอ่ะอ่าจริงๆ
ใช่ เป็นไม่ออกทั้งทีม stat บอกเลยว่าเล่นห่วยทุกคนใช่
ใช่เล่นห่วยจริงอ่าคือผมว่ากดดันเอาตรงว่ากดดันเพราะว่าแมตช์ที่เจอกับเชลซีตอน
ใช่
FAcup ก็ยังเล่นดีกว่าวันนั้นอ่ะเอาจริงๆใช่
ใช่กองหน้าเล่นดีขึ้นอ่า
ใช่ยังน่าเล่นดีขึ้นมีโอกาสทำประตู
กองหลังก็เล่นใช้ได้แต่กองกลางยัง drop ลงเหมือนเดิม
ใช่ใช่นะครับอ่ะ
พี่ตั้งว่า
เป็นไงครับตั๊ก
นัดเนี้ยหลังจาก KLOPP แพ้มาสองเกมเนี่ยยิงประตูคู่แข่งไม่ได้
อ่า อ่า
ถ้าภาษาชาวบ้านเขาต้องเรียกว่าตบหัว เรียกมาตบหัวเรียงคนเลยเล่นอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> ถ้าเป็นสมัยเฟอร์กี้ต้องแบบแบบ
hair dryer แน่นอน
hair dryer ใบไดเป่าผมมาบิน
ใช่เพราะนั้นเกมนี้มันคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรภาษาชาวบ้านพี่ตั้ง
อ่าต้องบอกอย่างนี้ มันต้อง มันเรียกว่าอั้น
อั้นมานานแล้วนะอั้นมานานแล้วใช่
นั่นมานานแล้วสองสามเกมแล้วคุณตั๊กเพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่า อัดเละแน่นอนวันนี้พูรอบนี้นะครับ
ใช่
ยังไม่ทั้งตองโปกเพิ่งเปิดไพ่อ่ะคือผมคิดในใจ
ครับ
ผมนะผมว่า Liverpool อัดแน่นอนจะสองสามลูกขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วคุณตั๊กบอกเปิดไพ่มาเป็นไงรอบนี้
ครับ ก็เดี๋ยวดูกันเลยอ่า
อะไรจัดไปอ่าใบแรกของเราก่อน
ใบแรกของเรานะครับ Liverpool เป็นเจ้าบ้านได้เทพพระอาทิตย์ใบนี้ไม่ผมไม่ค่อยได้เปิดได้พี่ตั้ง
ครับผม อ่า ได้ก็ของคู่แข่งไม่ได้ของเรา
คู่แข่งก็ไม่ค่อยได้นานๆทีใบนี้เปรียบเสมือนการเริ่มต้นโดยใช้กำลังความรู้ความสามารถสติปัญญาของตัวเอง
ไม่ค่อยได้เหรออ่าอ่านานๆที อ่าอ่า อ่า
เริ่มต้นได้อย่างดีและจบด้วยอย่างสวยงามโอ้โห
โอ้โหนี่แค่สตาร์นี่
ใช่
มงคลสุดๆโอ้โหคุณเอ้ย
ใช่คือวันนี้หงมาดีมากเริ่มต้นดีด้วย
โอ้โห เริ่มต้นดีเรียกว่า
ใช่เซตเกมดีดี
แสดงว่ามียิงเร็วดิอย่างงี้
มียิงเร็วน่าจะมียิงเร็ววันนี้เล่นเล่นดีด้วย
เอาเว้ยเอาเว้ย อ้าวใบที่สองก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันนะครับ
ครับ ใบที่สองเป็นพระพรหมฤาษี
เบอร์ห้า
ใช่ไวนาดุมเราฟอร์มหายไป สี่ห้า เกมแล้วพี่ตั้งวันนี้
ลืมไปเลยว่าเขาอยู่หรือเปล่า
ใช่วันนี้ผมว่าเขาจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เขาจะเล่นด้วยความรู้ความสามารถ
อืม
สติปัญญาแล้วใบนี้เปรียบเสมือนผู้ใหญ่สนับสนุน KLOPP อาจจะแบบไปตบเฮ้ยไวนาดุม
อืม เออ เอออ่าอ่า มึงต้อง
เราให้กำลังใจนะให้เร่งฟอร์มกลับมาก่อนจะเจอแอตเลติโกมาดริดเขาอาจจะกลับมาเป็นคนเดิมนะเวลาเขา
อ่า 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 <laughs> หวังว่าหวังว่าหวังว่าอ่าอ่ะใบที่สองดีทั้งสองใบเลยนะ
top form นี่แฟนๆแบบ ดีครับดี
เอาใบปิดท้ายดีกว่า
ใบปิดท้ายได้พระแม่อุมา
โอ้โหลูกนี้
กองหน้าวันนี้ก็จะสวมวิญญาณกลับมาดุอีกครั้งโดยเฉพาะโมฮัมเหม็ด
อ่า โอ้
Salah
อ่า สุดยอดมีทั้งเสือมีทั้งสิงห์นะคุณตั๊กโอ้โหเอาเว้ยแล้วของเขาล่ะดวงเขาก่อนอ่ะใบแรก
นะครับ ใช่ วันนี้ดี ของเขาเดี๋ยวมาดูครับของเขาได้รจนาสังทองนะครับก็ใบนี้มีความแตกต่างกันทางความคิดกองหลังเขาจะเล่นได้แบบสับสนไม่รู้ใจกันนะครับ
ใบแรกรจนาสังทอง เป็นไงตั๊ก อืม อ่า อ่า ใบนี้เราเคยได้แมตช์ที่แล้วกูจำได้
ใช่ เงียบเลย <laughs> ใบที่เราเคยได้อย่าอย่ามาออกเลยช่วงนี้
ใบนี้มึงอย่ามาเลยเอานี่อีกใบนึงนี่ก็
ใบที่สองเขาพระอสุรินทราหู
ก็เงียบอีกเหมือนกัน
ลูกเกมเขาจะแย่ครับเล่นได้แบบผิดพลาดอย่างมากนะครับไม่ค่อยดีครับเซตเกมไม่ได้
อ่า อ่าโอ้ ครับเอาไปว่าเงียบอีกเหมือนกัน
ถ้ากองกลางเขาตั้งรับไม่ดีเซตเกมไม่ดีก็เสร็จเลยนะครับใช่
จบเลยอ่าใบอีกใบสุดท้ายครับใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายเขาได้ท้าววิรูปักษ์นะครับก็เราเคยบอกแล้วว่าใบนี้เปรียบเสมือน
ครับไม่รู้วิรูปัก นะฮะ
มีความเครียดความกดดันนะครับลูกเกมกองหน้าเก็บบอลไม่ได้แล้วก็จบท้ายไม่ดีเต็มไปด้วยความเครียด
อ่า หน้าหน้าหน้าเศร้าหน้าเศร้าหน้าเศร้า
ใช่แล้วตอนนี้เขาอยู่อันดับสิบแปดด้วย
โอเคก็น่าจะเศร้านะครับดูทรง
ครับ ครับนานๆนะผมจะเปิดได้ไพ่แบบ Liverpool ดีสามใบคู่แข่ง
เอาแล้ว สามใบห่วยห่วย
สามใบห่วย
โอ้
นะน้อยมากถ้าย้อนกลับไปก็เหมือนนัดที่ถล่มเลสเตอร์
น้อยมาก
สี่ศูนย์อ่าพูดแบบนี้แฟนๆมีความหวัง
ครับอืมอืม อ่า อ่า
ผมว่า
เอาคุณตั๊กทายสกอร์ดีกว่าแฟนๆอยากรู้แล้วถ้าไพ่ออกมาแบบนี้
ครับ ผมว่า Liverpool ถล่มบอร์นมัธสามประตูต่อศูนย์
สามศูนย์เพราะว่าเอาง่ายๆใบนี้เขียนเลขสาม
ครับ ใช่ครับ
และผมว่า Fabinho น่าจะกลับมา top form
ใช่วันนี้ Fabinho น่าจะเล่น ดีแล้วหายไปหลายเกมเลย
top form แล้วก็ไวนาดุม
ไวนาดุม ครับกลับมาเร่งฟอร์มเร่งเครื่อง
top form ผลยิงประตูตักอ่ะทาย
ผมให้ซาลา
Salah
ซาลาสองเม็ดแล้วก็ Mane เม็ดหนึ่ง
โอเค Salah สอง Mane เม็ดหนึ่ง
คน assist น่าจะมีเทนอาโนลูกหนึ่งแล้วก็บ๊อบบี้
อ่า
Firmino ลูกหนึ่ง่อ่า
อาโอเคนะครับนะงั้นก็ สามศูนย์
ครับ Never give up อ่า
ในเวอัพสู้ๆนะครับ
ครับสู้ๆครับเชียร์กันไป
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไปในแมตช์ที่เราอยากลุ้นว่าแอตเลติโกมาดริด Liverpool จะกลับมาได้ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคงั้นพวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ